อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันนะคะสำหรับคนไหนที่มีอาการปวดหลังปวดเอวเป็นเป็นเป็นหายหายนะคะ ชาปลายเท้ากล้ามเนื้อขาอ่อนแรง กั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือเรียกว่านะคะ ขับถ่ายลำบากนะคะ รักษามาหลายวิธีแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ กินยาก็แล้วกายภาพฝังเข็มรวมถึงคุณหมอจะสั่งผ่าตัดนะคะ เราก็ทำมาหลายวิธีแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น เดี๋ยววันนี้ใบไผ่จะมาแนะนำนะคะ สารสกัดทั้งหมด สอง ตัวนะคะ สามารถช่วยนะคะ ให้อาการที่เป็นอยู่ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวฟื้นฟูนะคะ หมอนรองกระดูกของเรานะคะ ที่มีอาการเสื่อมให้อาการของเราเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะคะ ส่วนตัวที่สองเลยนะคะ จะเป็นตัวฟื้นฟูเส้นประสาทที่โดนกดทับนะคะ จากหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ ทานสองตัวนี้คู่กันนะ อาการที่เป็นอยู่จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ตอนนี้นะมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับนะคะ ยี่สิบ ท่านแรกนะคะ ปกตินะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ คู่กันนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เพียงแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ ใครที่ทักมานะคะ สามารถสอบถามใน inbox ได้เลยค่ะ